วันนี้ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ขอหลับก่อนนะพ่อ ไม่ต้องกล่อมผมหรอกวันนี้ วันนี้นอนก่อนพี่ๆเลยครับแม่ๆนะ เพราะว่ากลางวันก็เหมือนกับเล่นเล่นมากไปนะครับผมเนาะ นอนน้อยครับวันนี้เล่นมากไปเล่นกับพี่บอพลอย <laughs> นอนแค่ยี่สิบกว่านาทีนะครับแป๊บเดียวนะครับผม ปกติกลางวันน้องน่าจะนอนสองรอบ หรือบางทีก็สามรอบนะครับวันนี้นอนแค่รอบเดียวครับประมาณยี่สิบหรือยี่สิบห้านาทีนะครับ พี่ๆอยากกินกันเลยนะครับผม ปกติพี่ๆจะนอนก่อนนะแม่ปกติน้องจะนอนตีสี่นะฮะ แต่วันนี้ก็เปาๆไปกล่อมนอนแค่ครั้งเดียวเนาะเพราะว่า ก่อนหน้านี้น้องก็จะเล่นกับพี่ๆกินกับพี่ๆนะพี่บอพลอยพี่บัวขาว ก็เลยไม่ได้หลับกลางวันเลยวันนี้ พรุ่งนี้จะแยกอยู่นะครับอยู่คนละที่ถ้าอยู่ด้วยกันนี่จะเล่นกันมากกว่า พอจะนอนก็ใกล้จะถึงเวลาทำงานแล้วแหละนะครับผม วันนี้กลับมาจาก ทำงานก็เลย พอมาต้องกล่อมหนูเลยแหละหนูชินแล้วแหละนะครับผม หนูชินแล้วแหละหนูจะนอนก่อนนะพ่อนะ ฝากแม่แม่ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะนะครับผม หนูไม่อายอะไรแล้วแหละไฟสว่างยังไงก็จะนอนแล้วแหละ เพราะหนูชอบแบบนี้หนูไม่ชอบความมืดมน หนูชอบความสว่างสดใสนะครับผม นอนดูอาปากสิครับผมไม่ใช่น้ำลายไหลแล้วบ่แสงจันทร์นี่ ฮะ นอนน้ำลายไหลแล้วบ่แสงจันทร์นี่ ตาก็ยังลืมอยู่นะไม่ยังไม่หลับจริงนะครับผม แต่ก็คือว่าไม่ไหวแล้ว ผมขอ ขอลมตัวพักผ่อนก่อนนะพ่อดูนะครับ คนเยอะแยะนะแม่ๆนะเนี่ยนั่งกันอยู่เยอะแยะเลยเนี่ยเยอะแยะเลย คือไม่สนใจแหละคือมีความอบอุ่นครับ น้องจะอบอุ่นมากๆเลยถ้ามีคนอยู่เยอะๆนะครับ ยิ่งงานใหญ่ๆนะแม่ๆนะฮะน้องจะนิ่งมากๆเลยนะ แล้วก็อยากเล่นกับเพื่อนๆอยากเล่นกับแขกที่มาหาน้องนะครับผม น้องชอบแบบนี้นะครับชอบแบบคนเยอะๆนะครับผม ดูดูทำไหมดูมีมีการแบบชำเลืองมองด้วยนะครับมีการชำเลืองมองด้วยนะครับผม โอ้ยเนาะ แม่แม่ท่านใดนะครับผม มีเวลาก็มาอยู่เป็นเพื่อนน้องได้นะครับ น้องเป็นคนที่อ้อนนะครับผมเนาะ เป็นช้างที่ขี้อ้อนมากๆเลยนะครับผม ยิ่งอ้อนยิ่งชอบเลยน้องแสงนะครับ วันนี้แม่ควานก็มานะครับมากับควานพุทธนะครับผม ดูน้องเห็นแม่ควานนี่ดีใจมากๆเลยนะครับผม แม่ควานมาก็เกือบจะ แสดงเสร็จแล้วแหละนะซื้ออ้อยด้วยอุดหนุนอ้อยด้วยนะครับมาป้อนให้น้องนะครับ น้องดีใจมากๆเลย พูดง่ายคือจะหอมแก้มจะกอดด้วยนะ ดูดูดูชมเลี้ยงพอไม่ได้พูดหนูหรอกลูก นอนเถอะนอนเถอะนอนเถอะไม่กวนหรอกไม่กวนหรอก โอ้ย เนาะถ้าเป็นคนก็หมดสภาพเลยเนาะแม่ๆเนาะ เล่นเกินครับกลางวันวันนี้เล่นเกินครับผมนะ เล่นไม่ยอมหลับยอมนอนครับ มีการส่งเสบียงให้กันด้วยนะแม่ๆนะน้องแสงเป็นคนส่งเสบียงเพราะว่าน้องแสงผูกหลักนี้พี่บัวพลอยผูกหลักนี้พี่บัวขาวผูกหลักนี้นะแม่ๆนะฮะ อ่า อ่าน้องแสงก็ดึงเสบียงออกมาครับอ่ากินได้คำเดียว พี่บัวพลอยก็กินต่อสองสามคำ ที่เหลือคือพี่บัวเอาไปเลยครับผม วันนี้เล่นกันสนุกครับผม สนุกมากๆเลย คือน้องน่าจะมีความสุขครับวันนี้มีความสุขจนลืมนอนกลางวันแม่ๆนอนแป๊บเดียวครับวันนี้ ปกติกลางวันน้องจะนอนสองครั้งนะแม่ๆนะ นะ ว่าเป่าไปกล่อมก็เหมือนกับ คือพี่ๆเขาเริ่มจะทำงานแล้วแหละ ป้าเปาก็ไปกล่อมได้ประมาณยี่สิบนาทีแหละดูๆแล้วนะฮะ พอดีป้าเปา คือน้องนอนไปกว่าสิบนาทีแล้วแหละป้าเปาก็เลยตั้งกล้องดูนะครับแล้วก็ไปลูบคลำน้องนะ ก็เพราะว่าจะถึงเวลาทำงานแล้วแม่ๆปกติน้องจะนอนช่วงประมาณสัก เที่ยงหรือบ่ายโมงนะครับผมแต่วันนี้น้องนอนสี่โมงนะครับผม สี่โมงนะฮะก็เลย ใกล้ถึงเวลาแล้วเนาะเราก็เลยไปนั่ง ให้กำลังใจน้องนะ ดูนะครับแม่ๆนี่นะครับ เด็กดื้อของเรานะครับผม จะเป็นแบบนี้ดูชำเลืองหลับสนิทเลย
บ้าคลั่งเลยวัยรุ่น ไอ้ก็อ๋อแล้ว เรื่องกับใส่
เป็นยังไงบ้างครับลูกชายแม่ๆนะครับผม ชอบนะครับชอบมากๆเลย มีคนเยอะๆแล้วก็พูดคุยดูดูชำเลืองอีกแล้วเดี๋ยวมีการชำเลืองนะเห็นพ่ออยู่ไกลๆชำเลือง คือพ่อเปาต้องส่งเสียงนิดๆนะแม่ๆนะ ช่วงนี้ต้องส่งเสียงด้วยต้องมีเสียงพ่อเปาอยู่ด้วยนะครับผม ไม่ต้องนั่งกล่อมแล้วกลางคืนครับแต่ต้องมีเสียงพ่อเปา นะต้องมีเสียงพ่อเปาเป็นระยะระยะนะครับผม ดูหายใจ <laughs> โอ้นะฮะ น่ารักครับผมลูกชายพ่อเปานี่น่ารักมากๆเลยนะครับผม รักหมดหัวใจเลยแม่ๆนะ รักหมดหัวใจเลยนะ พูดตรงๆนะแม่ๆลูกแท้ๆนะฮะ พูดง่ายคือที่เรา คือแม่ควาน นะลูกของพ่อเปาคือน้องแป้งพี่เปรมนี่ พ่อเปายังไม่ประคบประหงมขนาดนี้เลยแม่ๆนะ นะ เพราะว่าเขาพูดไม่ได้นะแม่ๆ คือใช้ความรู้สึกสื่อสาร นะ ความรู้สึกให้กันและกันนะครับผม ก็รู้นะครับรู้ว่าเขาต้องการอะไรนะ เพราะอยู่กับเขาตั้งแต่เกิดเลยแม่ๆก็ ก็จะรู้เลยว่าเขาขาดอะไรไปบ้างนะฮะ เราก็พยายามเติมเต็มให้เขานะครับผม พยายามเติมเต็มให้น้องนะครับผมเพื่อให้น้องมีความสุขและก็ไม่เครียดนะแม่ๆ นะ คิดดูนะครับมานี้คือหายหน้าหายตากับแม่ควาน ประมาณเกือบ โอ้น่าจะเกือบสองสัปดาห์แล้วแม่ๆวันนี้แม่ควานมาเยี่ยมนะครับพาอ่าพี่เปรมพี่แป้งมาเยี่ยมด้วยดีใจครับดีใจแม่ๆดีใจมากๆเลยนะ เหมือนจะกอดเขาเลยนะครับวันนี้แต่ไม่มีใครถ่ายคลิปให้แม่ๆวันนี้ แม่ควานก็เพิ่งมาถึงเนาะเราก็แสดงใกล้จะจบแล้วแหละ แม่ควานก็อดหนุนอ้อยเขาไปป้อนน้องโอ้ยน้องดีใจครับดีใจ เหมือนจะพูดง่ายเหมือนจะเคี้ยวเข้าไปทั้งตัวเลยนะ <laughs> ปกตินะครับทุกวันนะฮะที่เราอยู่บ้านนะครับแม่แม่ แม่ควานนี่ตีสี่พ่อเปาก็ตื่นแล้วแหละแม่ควานก็ตื่นแล้ว คือล้างนู่นๆดูดิดูดูดูพี่บัวเออพี่บัวเห็นน้องนอนไม่ได้เลยเนี่ยครับ เออเล่นกันเล่นด้วยกันนะนอนก็เห็นน้องนอนก็นอนด้วยนะครับพี่บัวน่ารักมากๆครับ คือ อยู่ณจุดจุดนี้ครับเหมือนกับเขาสื่อสารกันแล้วแม่ๆนะฮะ นะฮะน้องๆช้างของเราทั้งสามเชือกนี้เหมือนกับ รักใคร่กลมเกลือนะครับสี่เชือกเนาะพี่ยอดด้วย คืออยู่ด้วยกันนี่คือเหมือนกับ เขารู้กันนะฮะรู้กันเลยนะครับผมนะฮะ
หมดยังบ้านดึกนะเดี๋ยวบ้าน
ปกตินะพี่บัวพลอยจะนอนก่อนนะครับพี่บัวพลอยจะนอนก่อนนะ วันนี้ น้องขออนุญาตนอนก่อนนะพี่บัวพลอย ดูแลน้องดีๆนะ เดี๋ยวน้องตื่นขึ้นมาดูดูชำเลืองดูฮะชำเลือง โอ้ยเนาะ เนี่ยครับพ่อเปาก็ไม่ได้ไปไหนนะแม่ๆก็มีแต่คลิปแบบนี้แหละให้แม่ๆได้ดูกันนะครับผม ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับแม่ๆ อ่าที่มา ที่ที่เป็นคนเก่าแล้วแล้วแม่ๆใหม่ๆก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมนะ ก็จะพยายามนะครับไปบ้านเดี๋ยวพ่อเปาจะพยายามถ่ายคลิปนะครับผมเนาะหลากหลายให้แม่ๆได้รับชมกันนะครับ ว่าน้องแสงมีความน่ารักเยอะแยะเลยนะครับมีความน่ารักเยอะแยะเลยนะแม่ๆนะ พ่อเปาจะพยายามสร้าง รอยยิ้มนะครับ สร้างความสุขให้กับแม่ๆเองนะครับผมเนาะสัญญาครับพ่อเปาสัญญานะครับผม กลับไป หานช้างนะครับปีนี้ก็จะพยายามนะครับผมหาความสุขให้แม่ๆกันทุกๆท่านเลยนะครับผมให้มีรอยยิ้มนะฮะวันเล็กๆและน้อยเนาะแม่ๆเนาะนะครับผม พูดนะครับผม <laughs> ลูกชายเราเนาะแม่ๆนะ ชอบนะชอบมากๆเลยนะครับผม พี่บัว วันนี้พี่บัวเป็นเชือกที่สองนะครับปกติน้องเสงจะปิดท้ายนะแม่ๆ ตีสี่นะน้องเสงจะนอนนะครับทุกวันนะฮะ แต่วันนี้เหมือนกลางวันไม่ได้นอนเต็มที่แม่นะวันนี้เราปลุกไปทำงานพูดง่ายๆคือปลุกไปทำงานนะครับเพราะว่าเล่นกันเกินครับวันนี้เล่นกันเกินนะครับผม ดูครับผม มันเป็นอะไรที่ คือบางทีน้องช้างของเรานะครับผมอยู่กับพ่อกับแม่นะครับทุกๆวันเนาะ ก็บางทีก็อยากพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆกับพี่ๆนะครับผมนะ ก็พอได้มาอยู่จุดๆนี้ เราก็ได้รู้นะครับว่า ก็มีความสุขของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็มีความสุขของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับผม คือเขาก็มีความอบอุ่นแล้วก็เหมือนกับ มีคนคุ้มครองนะนอกจากพ่อกับแม่แล้วยังมีพี่ๆ อยู่เป็นเพื่อนทุกๆวันนะครับผม คอย support นะครับผมเนาะคอย support ทำให้เขาไม่ระแวงไม่กลัวนะครับผมกล้านอนนะ กล้าล้มตัวลงนอนดูดู นี่ยังไม่สนิทนะแม่แม่ยังไม่สนิทนะ แต่ก็ พูดง่ายคืออยากโชว์แม่แม่ว่า ผมก็นอนนะครับ อืมช่วงนี้ผมนอนสบายครับผม ผมไม่กลัวอะไรแล้วมีพี่ๆล้อมรอบอยู่นะครับไม่กลัวแล้วครับ แต่ก็ที่ยังหลับไม่ได้ก็เพราะว่าพ่อมากวนครับ <laughs> พ่อมากวนพ่อมาถ่ายผมทำไมเนาะเวลานี้มีเวลาพักผ่อน <laughs> เออผมจะนอนก็ จะยังไงอยู่เนาะเออต้องลืมตามาทักทายแม่ๆก่อนเป็นระยะระยะนะครับผมเนาะเออลืมตามาทักทายแม่ๆเป็นระยะระยะนะครับผม <laughs> น่ารักไหมแม่ๆนะ น่าไปนอนกอดเนาะแม่ๆเนาะ คือน้องจะเป็นแบบนี้ฮะ มันเขี้ยวนะครับแม่ๆนะ ดูนะครับท่านอนนะครับแบบนี้ <laughs> เออหลับฝันดีนะลูกนะ อ่าหลับฝันดีนะครับ พรุ่งนี้เล่นกับพี่อีกนะ เพราะว่าวันนี้ก็เล่นทั้งวันเลยปกติน้องจะนอนช่วงเที่ยงหรือบ่ายโมงวันนี้นอนสี่โมงเลยแม่ๆนะคนที่เป่าไลน์นะ ก็น่าจะยี่สิบกว่านาที ก็เลยจำเป็นต้องปลุกเนาะ พอเป่าก็เลยลองตั้งกล้องก่อนนะครับให้แม่ๆดูว่า คือต้องมีพ่ออยู่ด้วยนะครับผมนะ ควานพระก็เลยไลฟ์เดินไปเดินมาก็ ตื่นเลย <laughs> เออ ตอนนี้อ้อนควานพระนะครับผมเนาะ อ่าอ้อน อ้อนพ่อพ่อพลอยนะอ้อนนะอ้อนทุกวันเลยอ้อนเก่งครับน้องแสงอ้อนเก่งแม่ๆ คืออยากให้แม่ๆหลายๆท่านมาสัมผัสนะครับวันแรกน้องอาจจะดื้อรั้นบ้างนะครับแม่ๆแต่ถ้าแม่ๆได้อยู่กับน้องนี่แม่จะมีความรู้สึกว่า คือรักน้องเลยเพราะว่าน้องอ้อนเก่งแม่ๆน้องอ้อนเก่งมากๆเลยนะ โอ้โหดูอ่าดูท่าน้องแสงนอนเนอะแม่ๆนะฮะแล้วก็มาดูพี่บัวขาวนะครับ อ่า น่ารักนะครับ <laughs> พี่ก็น่ารักน้องก็น่ารักนะครับผม ดู เออดูนะครับ โอ้โห มันเป็นภาพที่เราดูแล้วเราก็มีความสุขนะแม่แม่เห็นน้องๆช้างเราสุขภาพดีคือ ไม่กังวลนะครับได้หลับแบบนี้พ่อเปาก็ดีใจนะครับดีใจมากๆเลยนะฮะ เราจะได้มีพลังและก็มีแรงต่อสู้ต่อไปนะแม่ๆนะ นะฮะ วันนี้พี่ยังไม่นอนนะครับพี่ๆ ก็โอเคนะครับผมนะ พ่อควานก็ อัปเดตนะครับผม ดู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  ดูขานะครับดูขา เออ ดูดูลืมตานะไม่ไม่ลืมตานะเนี่ยพ่อเปาก็พูดเสียงดังนะแต่ไม่ยอมลุกสักทีเฮานี่เฮา โอ้ลุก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 ก่อนลุกก่อนเดี๋ยวค่อยนอนลุกเออ อายวะลูกอายวะเอออายอายอายแม่แม่ โอเคครับผมเดี๋ยวน้องจะนอนต่อแล้วแม่เดี๋ยวพ่อเปาลงไลน์เดี๋ยวน้องก็นอนต่อแล้ว เออพ่ออายเขานะพ่อเนาะคนอื่นเขายังไม่นอนเลย พ่อมากวนหนูอีกแล้ว <laughs> โอเคครับแม่ๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้พ่อเปาก็ให้ดูว่าน้องโอเคครับแม่ๆช่วงนี้คือพร้อมนะครับพร้อมคือง่วงขึ้นหลับเลยนะครับง่วงขึ้นหลับเลยนะครับผมนะฮะไม่ระแวงเลยแหละนะฮะก็ แม่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวกลับบ้าน เราค่อยฉลองกันนะแม่ๆนะฮะ <laughs> รอต้อนรับน้องน้องแสงกลับบ้านด้วยเด้อครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับรักและคิดถึงเสมอครับแม่ๆทุกๆท่านนะครับผมหลับฝันดีนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวปล่อยให้น้องนอนนะแม่ๆ